จะมารีวิวน้ำบลูเบอร์รี่ นี่น้ำบลูเบอร์รี่นะ
อีนี่มันแซ่บ
นี่น้ำบลูเบอร์รี่สูตรเด็ด แซ่บหลาย กินไม่ได้ โคตรแซ่บเลย
เนี่ย แบบว่าหางกระเบน
ผลิตภัณฑ์
แบบว่ากระเบนเร็วอะ เดี๋ยวแม่จะวาดหางให้นะ แม่วาดเอง วาดหางเอง
โคตรแซ่บ โคตรอร่อย
ทำปลาหมึกไหมโค้ช ไม่ อันนี้ทำกระเบน ทำกระเบน
ดูสิ
ทำกระเบน
ขอบอก
ที่แม่มาเลย น้องจะให้หนูทำอะ น้องเร็วๆ สิ
ดูในฟองสิ
วาดกระเบน นี่ วาดกระเบน
ดูในฟองสิ โคตรแจ่มแมว
โอ้ย นะ
นี่